กลับมาพบกับช่อง GuWee Channel นะครับผมวันนี้วันนี้อีกแล้ว ก็วันนี้แหละ <laughs> เราจะมาแกะกล่องนะครับผม Pokemon Trading Card Game นะครับ อีวุยฮีโร่ นะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับผมก็กล่องที่แล้วก็อยู่นี่ <laughs> โอเคเราก็จะตามหา แบล็คกี้ and Nymphia วี Max เอช อาร์ นะครับ มาเรามาดูกันว่าที่เราซื้อมาสองกล่องจากเว็บร้านในอินเนี่ยที่เขาจำกัดการซื้อเนี่ยเราจะได้อะไรกันนะครับ ตอนนี้แบ็กกี้นะครับผมราคาคร่าวๆเลยอ่ะประมาณ หมื่นแปดพัน ส่วนนิมเฟียนี่อยู่ประมาณนัหมื่นกว่า นะครับโอเคมาเรามาแกะกันเลย ก็ ถ้าได้ก็นะครับเราก็ทำการ ปล่อยนะครับผมหมื่นกว่าบาทก็ปล่อยดีกว่านะครับ มาดูกันนะครับว่า ก่อนที่เราจะปล่อยเราจะได้หรือเปล่านะครับมาไอ้แกะไม่ออกเฮ้ยเดี๋ยวมันติดอะไรเนี่ย โอ้กว่าจะออกได้ โอเคมาออกแล้ว ลำบากเหลือเกินนี่นะครับผมสวยงาม ประเดิมด้วยซองแรกนะครับ มา และตัวที่ได้ คือ แมนไทนะครับผม Is a Sun ชิบิบีทนะครับกาลูร่าและหูวีใบแรกเลย มืดเป็น เอฟี่วีครับผม เดี๋ยวมันจะ คงไม่เหมือนกล่องที่แล้วนะครับ เอฟี่วีก็กล่องที่แล้วก็มาเหมือนกันนะครับผม โอเค อันแรก เอฟี่วี เลยนะครับ ไปต่อไปเลย นะครับ เป็นมัดคาโกนะครับผมยันซัม โดรเบลนะครับ โอเคธรรมดาเป็นอ่าไม่ใช่โฟเอเตไม่ถึงเนาะ แล้วก็เหรียญตาริบบิ้นนะครับ นั่นแหละตกเลข นับนับซองผิดไอ้นับบาทผิดนะครับ และต่อไป เป็นโอนิชิสึคุโมชื่อยาวแล้ว มัคคาโกนะครับพีคาชูนะครับผมเครื่องดื่มเจ็ตนะครับดวนจี และโฟเอเตจุดจมต่อเนื่องธรรมดานะครับ นะอันแรกก็วีไปแล้วนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เงียบครับผม มาต่อไปครับ ก็เราก็ตามหาแบ็กกี้กับ นิวเฟียเนาะ ลุ้นกันนะครับ มัสซึโกโล ฟราเบเบ คุรุมายุนะครับเดนต้าเอเลเมทัล เฮ้ยเดี๋ยวการ support เฮ้ยอย่าบอกนะ อ่า <laughs> เกลือสุดๆตัวนี้ มาคูวะนะครับ <laughs> เฮ้ย เป็นตัวที่ไม่อยากได้ <laughs> การ support มาแล้วนะครับ เป็นระดับ เอส อาร์ ครับผมโอ้ยอะไรเนี่ย ออกเร็วตลอดเลย ดวงไม่มีจริงๆนะครับ วันนี้มา โกลอนดะนะครับ คุรุมิยู มักแม็กนะครับ ชิบิลูดอน และวิวฟาวเจตจู่โจมต่อเนื่องนะครับ และต่อไปครับผม เฟลเลยอะเจอนี่มาตัวแรกเลย ต่อไปเป็นชิ บิชิราสึนะครับ เนียสนะครับ อิชบาร์ ดิมบอน และ ชิบิลูดอนนะครับผม ต่อไปเป็น บิลิลิดามา อีวุยนะครับ บาริสลินนะครับ ฮาฮาโคโมรินะครับ และฟอยเป็น กาลากัสนะครับผม ยาวเลยทีนี้ ต่อไปครับ เป็นชิบิชิราสึนะครับผม อิชบาร์ ฮิเมงกะนะครับ เฮสเซอร์เอเนจีและเอ่อฮาฮาโคโมรินะครับผม ทำใจทำใจ เพื่อลุ้น เพื่อฟุก เอส อาร์ มาอีกตัวหนึ่ง เอส อาร์ ฮิเมงกะนะครับ มักแม็กนะครับ คูชีสนะครับ มาคูวะ และเฟอร์เซียนนะครับ อันนี้ก็เปิดด้วยความรวดเร็วได้ ไม่ลุ้นแล้ว คือชัวเป็นบิลิลิดามานะครับ คูชีสนะครับ มัดแม็กนะครับ ดิมบอน และ โอลองเกะนะครับผม จู่โจมครั้งเดียว เป็นต่อไปเป็นเนียสนะครับโซรัว ฟาเบเบพี่สาวกินอโรมาและ ชิโรเดซึนะนะครับนี่ยาวๆครับนี่ เร็วเลยแหละตอนนี้ ก็ลุ้น วี แม็ก แล้วกัน ได้แล้วเนี่ย <laughs> โรตอนนะครับมิสโกโร คุรุมิรุนะครับไคลอสและ เอนเต ฟอยครับผม และทิ้งพิกาชูนะครับโดเบิลนะครับมัดคาโกเหรียญตาเอเลเมนทัล กิโมนะครับ ไม่สลับและอาโรตอนนะครับอีวุยคุรุมิรุนะครับแล้วก็เนียมเฟอร์วี หมดลุ้นตั้งแต่ซองซองแรกๆนี่มันก็เฟลเหมือนกันเนาะ <laughs> น่าจะเป็นเทรนเนอร์ที่แบบไม่มีใครอยากได้ป่ะ <laughs> เห็นในกลุ่มเขาก็ แบบ ไม่เอากันอย่างเงี้ยขายไม่กี่บาท ต่อไปครับแมนไทนะครับผมฟาเบเบบิลินามา นุมาโคและเหรียญตาใบไม้ หิมะ เหรียญตาใบไม้หิมะนะครับต่อไป เป็นชิบิชิราสึนะครับเวโรบา มารินนะครับเทสเซอร์เอเนจี และ มาชาโด เออนี่เก่งนะ <laughs> ต่อไปครับผม จะเปิดเร็วมากอะบอกเนี่ย ฮึฟเป็นมิสโกโลนะครับโชรัว อีเอซัน โปรเชียนและ เหรียญตาลิบบินนะครับผม ต่อไปครับเป็นซึบานาชิซึกุโมพีคาชูนะครับเหรียญตาสุริยันจันทราและ นูมาโค เฮ้ยเดี๋ยวเงียบเลยอะทำไมเงียบจังบอกที่เงียบเกินไปอะ อยู่ท้ายๆเหรอ สงสัย คือชัวเป็นอิชบาร์นะครับโรตอน โดเบิล เหรียญตาสุริยันจันทรา ดูธาตุก่อน สายฟ้าเป็นนี่ Thunder V ครับผม นี่ Thunder มานะครับ อีสองกล่องเราจะครบธาตุไหมนะ ตอนนี้ V มาสามแล้วนะครับ และไปต่อ เอ๊ะ ต่อไป ชุบเป็นเบโลบานะครับ ฮิเมงกะ มัสคาโก มิโลคารอส และเป็นไลชู ฟรอย <laughs> แล้วก็ซองต่อไปอย่างรวดเร็วนะครับ เฮ้ยปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเป็นชวิงเยสบาร์นะครับ อีวุย บีลิลิดามา เปอร์เซีย และ มะคูวะ มาทำไม <laughs> ชัว และไปต่อ อีกรอบวิ่งเป็น ครูมิลูนะครับ โซรัว โรตอน เครื่องดื่มเจ็ตนวลจีนะครับ และกิโม เฮ้ย เดี๋ยวซองนี้จะเกลือเกินไปปะ เงียบเลยอะ วีแม็กไม่มาเลยสักอันเลยเนี่ย เฮ้ย บ้าน่า อาจจะเป็น เอส อาร์ ก็ได้ ใครจะไปรู้ มา โอนินิซึโคโร โกโลดอนนะครับ มาริสนะครับ มิโลคารอส และ เซโลอาร์ตนะครับผม โห แต่ฟอยล์มาหนักมาก ต่อไปครับผม ตัวที่ได้คือฟิว คุรุมายุนะครับ เนียส ซึบานา แฟชั่นมอล ชิ โรเดซึนะนะครับ ไปเลยหน้าเลยจบง่ายดี ต่อไปเป็นมารุไมนะครับ จู่โจมครั้งเดียว ชิบิชิราสึนะครับ ฮิเมกะ อีวุย และ วาตาชิรากะนะครับผม ฟอยนะครับ โอ้เดี๋ยว เอาจริงดิ นี่จะฟอยเนี่ย เฮ้ย บ้าบอ เกินไปนะ เอ้ยเดี๋ยว นั่นแหละสลับสลับชิ้นไปแล้ว ชิสึคุโมนะครับ มาริสนะครับ อีเอซัน แฟชั่นมอล และ อ๋อนิมเฟีย วี แม็ก นะครับ โอ้ยอย่างน้อยก็ได้นิมเฟีย วี แม็ก เนาะ มันแต่ซ้ำ โอเค ไม่เป็นไร ต่อไปเลยอิชูอานี่อยู่ด้วยกันด้วย เหลือไม่กี่ซองแหละ คือ เอช อาร์ อยู่ เอ้ย ซองนี้หรือเปล่า ต่อไปครับเป็นมารุไมแล้วนะครับ มีคุรุมายุนะครับ มัดแม็กนะครับซึบานา เป็นกิโมนะครับผม เฮ้ย จริงดิ เหลืออีกสามซองครับ เป็นที่สาวกลิ่นอโรมานะครับ เปโรบานะครับผม ยันซัม คูชีสนะครับ และ ไข่ล้อจู่โจมครั้งเดียว เฮ้ย เอาจริงดิ เฮ้ย นี่คือซองรองสุดท้ายนะครับ เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมบอกนี่เกลือสุดๆอ่ะ แล้วต่อไปจะเป็นที่ได้คือเหรียญตาใบไม้หิมะนะครับ แมนชาย ยันซัมนะครับ ชิบิบีทนะครับ และ บูสเตอร์ วี ครับผม เฮ้ย เกินไปปะ แล้วก็ซองสุดท้ายนะครับ เราเพิ่งมี วี แม็ก ตัวเดียวเองอะ อะไรอะ คืออะไรบอกเนี้ยฮะ เกินไป โอ้ไม่ใช่ อาร์ นี่แบบ สุดๆอะ เป็น การูล่านะครับ จู่โจมต่อเนื่องนะครับ มาลิลิน ชิบิบีทนะครับ และ อ่าอยู่นี่เอง วี แม็ก โอ้โห อยู่สุดท้ายเลยอะ กาเซีย วี แม็ก ครับผม แต่เรทออก รู้สึกสองนี้จะต่ำมากเลย ปีน้อยมาก เมื่อเทียบกับชุดที่แล้ว เอ้ย ซองที่แล้ว เอ้ย บล็อกที่แล้ว บล็อกนี้ถือว่าออกต่ำจริงๆนะ แล้วยิ่งมี เอส อาร์ ตัวนี้อีก โอ้ย อะไรครับเนี่ย โอ้แต่ โอเค ก็ ขั้นที่สุดของบล็อกนี้นะครับผมก็จะเป็นมาคุวะนะครับ เป็น trainer card นะครับสาย support โอ้ย แล้วก็จะมีนิมเฟีย วี Max นะครับ แล้วก็กาเซีย วี Max ครับผม แล้วก็จะมี วี สี่ ตัวนะครับ ก็จะเป็น Booster V เอฟี่ V นะครับนิมเฟีย V และ Thunder V อืมพูดเลยคำเดียวว่าบล็อกนี้เกลือมาก โอ้โห เกลือสุดๆอะ เดี๋ยวเช็คบล็อกก่อนหน้านี้ก่อนนะ ก่อนหน้านี้รู้สึก V จะเยอะด้วย โอ้เยอะกว่านี้เลย บล็อกก่อนหน้านี้มี V Max สาม V สาม เออ V สี่ S R V หนึ่ง โอ้ต่างกันลับเลย โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เนื่องจากมันเป็นกล่องสุ่มนะครับผมเป็นซองสุ่มอยู่แล้วนะครับ ก็ได้ดีก็ดีไปได้ไม่ดีก็เกลือเท่านั้นเองนะครับสำหรับสายนี้ ก็ต้องเข้าใจกันทั่วไปนะครับ อ่า เข้าใจนะครับ เข้าใจไหมครับ โอเค คือพูดให้คนข้างหลังเข้าใจนะครับ อ่า ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็กด Subscribe ช่อง GuWee Channel ให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็คงไม่มีการหากล่อง อี วี Hero มาให้ได้อีกแล้วครับ เพราะว่าหายากมาก ราคาสูงปี๊ดเลย ซึ่ง โดน ผู้ใหญ่บ้านห้ามไว้นะครับ ก็เลยนะครับผมก็ รอดูเป็น เปิดคลิปอย่างอื่นดีกว่านะครับผม ถ้าอยากให้เป็นรีวิวอะไร เปิดคลิปอะไร หรือว่ากล่องสุ่มของเล่นหรือว่าของอะไรเงี้ย สามารถบอกได้นะครับ ก็ถ้าไม่เกินตัวก็จะมารีวิวให้นะครับผม ยังไงก็วันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับอ่าอย่าลืมนะครับ กดไลค์กด subscribe ช่องให้ด้วยนะครับ ช่อง GuWee Channel ครับผม ยังไงวันนี้ก็สวัสดีครับและบ๊ายบาย